สวัสดีครับผมกับช่องชีวิตที่บ้านเกิดเนาะครับชานุมาน มื้อนี้พามาเบิ่งแปลงหญ้ารูซี้ปลูกไว้นะครับ เอาไว้งัวกินช่วงหน้าฝนนะครับ ปลูกไว้ประมาณ 2 ไร่ นี่ตัดตอที่ 2 แล้วครับ แต่ก่อนตัวนี้ผมปลูก รอบแรกปลูกกล้วย ปลูกกล้วยก็ไป 2 ปีบ่ได้ผลครับ มันบ่มีน้ำ มันก็เลยบ่ตายครับ แต่บ่สมบูรณ์ บ่มีหมาก ก็เลยไถออก ปลูกมัน ปลูกมันแล้วบัดนี้ มันก็บ่ได้ผล ปลูกไป 3 ไร่นี่นะครับ ได้ 4 ตัน ขาดทุน ก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะครับ ก็เลยมา ลองปลูกหญ้าให้งัวเบิ่งดู ผมก็เลยมาลองปลูกหญ้าให้งัว ก็สิได้ผลแต่หน้าฝนนี่แหละนะครับ สิได้ผลแต่หน้าฝนนี่แหละ เพราะหน้าฝนมีน้ำ อยู่นี่บ่มีน้ำนะครับ บ่ทันมีน้ำมีไฟนี่ผมตัดไปแน่แล้วครับ ผมใส่การตัดใส่ล้อ ใส่ล้อมาตัดนะครับ รถใหญ่มันบ่กล้าเอาเข้า ย้านติดหล่ม ผมก็ตัด ผมก็เฮ็ดหนทางเข้ามา แบ่งครึ่งซ้ายขวา ทางก็ 2 เมตรกว่าพุ้นเด้ครับ เอาเข้ามา เข้ามานะครับ นี่ก็พวกนี้ตัดไปแล้ว กำลังขึ้น พวกนี้ขึ้นก็ประมาณเดือนหนึ่ง ก็สิวนกลับมาตัดอีก แต่ก็บ่ครบรอบนะครับ ตัวนี้บ่ครบรอบ เพราะว่างัวผมมีสี่โต นี่กำลังขึ้น บ่ครบรอบ แต่ผมก็มีหญ้าอยู่พุ้น กำลังปลูกไปอีก หญ้าเนเปียไปอีกนะครับ อยู่ในบ้าน เบิ่งครับ ตัวนี้ตัดไปแล้ว มันกำลังไหลขึ้นมานะครับ แล้วก็หว่านปุ๋ย ตัดขึ้นไป ตัวนั้นเป็นสวนมัน สวนมันของเพิ่นนะครับ เพิ่นปลูก ก็ถือว่าได้ผลดี ผมหว่านไปนี่ทั้งเบิด 13 กิโล พันธุ์หญ้า หว่านพันธุ์หญ้ารูซี้ไป 13 กิโล เพราะว่าผมอยากให้มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ให้มันได้ผลโลดนะครับ ให้มันเต็มพื้นที่เลยนะครับ ให้มันหลาย ให้มันแน่นเลย คันเฮาหว่านบ่พอมันสิบาง บางนะครับ ก็สิตัดยาก สิได้ผลช้า ถ้ารอแตก ข้อเสียผมตัดรอบแรกอะ ผมตัดต่ำนะครับ ผมตัดนี่จนจำดิน แต่ว่ารอบหลังนี่ผมตัดให้เหลือขึ้นมาประมาณนิ้วหนึ่ง มันสิได้แตกเร็วขึ้น รอบแรกนี่ผมตัดจำดินเลยนะครับ ผมคิดว่ามันสิแตกขึ้นมาจากดิน มันบ่แม่นครับ ต้องตัดให้เหลือประมาณนิ้วหนึ่งครับ มันจะสิแตกขึ้นมาเร็ว มันตัดจำดินนี่โอ้ ช้าแฮงครับ ผมลองละรอบหนึ่ง เสียเวลาครับ ตัดแล้วผมก็หว่านปุ๋ยตามเลยครับ ผมก็ใส่ยูเรียหว่าน ตัวนี้ก็ประมาณ 4 กิโลครับ ใส่หว่านไปเรื่อยๆ พอขึ้นมาในก็หว่านอีก ขึ้นมาก็หว่าน ผมก็ใส่ล้อนี่แหละครับ มาตัด เทื่อละเต็มล้อพูนๆ นี่แหละ เต็มล้อพูนๆ ไปให้กินสี่โต คันบ่พอก็ตัดแถวนั้นให้อีกนะครับ หญ้าก็หญ้าอิหยังปนมา ผมก็ตัดใส่ไปเบิดเนาะครับ แต่ว่าให้กินแต่หญ้ารูซี้อย่างเดียวนี่ ข้อเสียเพิ่นก็คือขี้ไหล หญ้ามันอ่อนครับ ขี้ไหล บางเทื่อผมก็ตัดหญ้าแก่หญ้าหยังให้กินนะครับ สลับกันแถวนั้น หญ้าคะน้าหญ้าหยังนะครับ ให้กิน เพื่อลดการขี้ไหลของเพิ่น ก็ให้กินฟางแหน่ บางเทื่อยามมื้อแลง อนาคตก็คิดว่า หาเงินก่อนครับ สิเจาะบาดาล ขุดสระเจาะบาดาล ปลูกหญ้าอย่างเดียวนี่แหละครับ แล้วก็ไม้ผลจักหน่อย ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ไม้ผล โอ้ ก็สิใช้งบอยู่ประมาณขุดสระนี่ก็สิหว่าง 20,000 บ่จักครับ แล้วก็โซลาร์เซลล์ก็ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ก็ประมาณ 20,000 กว่า 30,000 รวมแล้วก็ประมาณ 50,000 นะครับ ก็สิเจาะบาดาล เจาะบ่อบาดาลวางไว้ก็สิเป็นจั่งซี้ครับนี่ หม่องนี้เอารถไถดันดินขึ้นไว้ ก็สิไว้เฮ็ดเถียงน้อยนะครับ ข้างทางนี้นี่หม่องกองนี่ ไว้เผานี่ก็สิขุดสระนะครับ หม่องนี้มันสูง ก็สิสูบน้ำหม่องนี้ขึ้น แท็งก์อยู่นี่ ลดลงสระ ลดลงสระแล้วก็ปล่อยไปนะครับ ก็ปล่อยไปหดหญ้า ผมก็ว่าน่าสิได้ผลนะครับ คือว่าเลี้ยงงัวหยังจักโต เลี้ยงจั่งใดแบบใด เดี๋ยวผมจะสิไปถ่ายให้เบิ่งอีกในคลิปหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้ ชีวิตบ้านเกิดชานุมานนี่ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ เป็นคลิปใหม่ๆ แรกๆ มันก็เปิดใหม่ แต่ว่าเปิดมาสองสามช่องแล้วล่ะครับ แต่บ่ได้เฮ็ดเป็นช่องอันนี้ ทีนี้ผมก็เลยมาเปิดรอบที่สาม นี่ผมฝากไว้นำแน่เด้อครับ ครับ หญ้ารูซี้นะครับเนาะ ก็งามครับ งามอยู่ พอได้ตัด โอเคครับ ผมฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ